Music Arms.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับแก๋ว Musicarms ครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัว Ibanez Essential นะครับ 31 นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ จะพูดถึงว่าความรู้สึกแรกที่ผมได้เจอกับมันนะครับ หน้าตามันเหมือนกับตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Japan เลยนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมากครับ ถือว่าเบา ก่อนที่ว่าผมจะทดลองเสียงเนี่ย เดี๋ยวผมต้องขอพูดก่อนนะครับว่าผมอัดเสียงยังไงนะ ก็กีตาร์วิ่งเข้าตัว Effect Boss OD3 แล้วก็เข้าตู้ Amp Twin Reverb แล้วก็จ่อด้วยไมค์ MXL DX2 ครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนครับ หลังจากที่ว่าผมได้ลองเจ้าตัวนี้แล้วครับ เสียงมันเนี่ยเหมือน มันแตกต่างจาก Ibanez ที่ผมรู้สึกนะมันมีความเด้งมันมีความ เสียงมันดูกว้าง ถ้าบอกว่าราคาแค่นี้เสียงได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่เล็ง AZ แต่ว่างบไม่มากเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ทุกสาขาแล้วนะครับ เข้าไปลองที่ Musicarms ได้ทุกสาขาครับ
Music Arms.